ต่อไปนี้ข้าพเจ้าอยากจะขออวดอย่างหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงแต่งเพลงใหม่ขึ้น ชื่อว่าเพลงรัก แล้วก็ คำเนี่ยเป็นกลอนของสิรินธรเทพรัตนสุดา เขาลูกแต่งตั้งแต่ลูกอายุสิบสอง รักทะเลอันกว้าง
กว้างใหญ่
ใหญ่ไพศาลแหละ
รักท้องฟ้าโอฬาร
รักท้องฟ้าโอฬารแสนสดใส
แสน รักท้องทุ่งท้องนาดังดวงใจ
รักท้องทุ่งท้องนาดังดวงใจ
รัก ป่าเขาลำเนาไพร
ป่าเขาลำเนาไพร
แสนสุนทร
แสนสุนทร
รัก พฤกษาปักษา
คนแก่สองคนพยายามจะจำ
รักพฤกษารุกขชาติที่ดาดป่า